ฟีฟ่าได้เลือกให้กรุงเทพเป็นเจ้าภาพฟุตซอลโลกในเดือนมีนาคม แล้วก็ตัดสินใจสร้างสนามฟุตซอลที่หนองจอกในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พอต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราก็เริ่มออกแบบสร้างสนามซึ่งตามแบบแล้วต้องใช้เวลาสร้างกว่า ห้าร้อย วัน แต่เมื่อออกแบบเสร็จรัฐบาลก็เอาแบบไปพิจารณาเป็นเวลา หก เดือนกันเลยทีเดียว เท่ากับว่าเหลือเวลาในการสร้างอีกแค่ สามร้อยยี่สิบ วันนะเท่านั้นยังไม่พอไอ้น้ำท่วมกันทั้งบ้านทั้งเมือง เออเอาอยู่จ้าเอาอยู่ ว่าน้ำจะลดเหลือเวลาในการสร้างอีกแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ วัน แถมรัฐบาลก็อนุมัติเงินสร้างสนามมาให้ทันทีตั้ง หนึ่งล้านบาท แต่สนามเนี่ยต้องใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทเชียวนะ เพื่อชาติกทมควักกระเป๋าสร้างเองก็ได้ แต่พอเริ่มสร้างอ่ะฟีฟ่ามาสั่งให้เพิ่มเติมอีกสี่รายการ หลังจากอนุมัติแบบแล้วเนี่ยนะ ไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องสร้างให้เสร็จ อ่ะทีนี้ตามแบบที่ฟีฟ่าเขากำหนดเนี่ยนะ เราต้องสั่งไม้จากอเมริกามาปูพื้น เอาสั่งก็สั่ง ครั้นพอถึงกำหนดไม้ไม่มา ด้านไปโผล่ที่เมืองจีนเพราะใครเนาะไร้รอยต่อกันเลยทีเดียว แต่ที่สุดสนามฟุตซอลก็สร้างเสร็จ ทั้งที่ตอนก่อสร้างน้ำก็ท่วม งบก็ไม่มี ไม้ปูพื้นก็หายต้องสั่งมาใหม่ แต่เราก็ทดลองจัดการแข่งขันก่อนแล้ว เทสนามก่อนแล้ว มีเอกสารยืนยันความปลอดภัยก่อนแล้ว เสร็จทันเวลาอีกด้วยนะ ถึงเวลาฟีฟ่ามาบอกว่าห้ามใช้ เพราะอะไร เพราะใคร